สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับครูแอนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลย งานที่คุณครูให้ทำลงในสมุดใช่ไหมคะลูกหน้า แปดสิบแปด ค่ะ นักเรียนหยิบงานขึ้นมาเลยค่ะ งานที่นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูเข้าไปตรวจแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนทำถูกเกือบหมดทุกคนเลยค่ะ อาจจะมีผิดบ้างนิดหน่อยตรงที่ลืมนับตัวทด แต่ก็เดี๋ยวเรามาแก้ไขพร้อมกันกับการเฉลยเลยนะคะ การเฉลยนี้นะคะ เพื่อทำให้นักเรียนเข้าใจอีกรอบนึงนะคะลูก มีทั้งหมดสี่ข้อใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังเอ่ย เตรียมสมุดงานที่เราทำเสร็จแล้วกับดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เรามาดูที่ข้อหนึ่งค่ะ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บวก สองร้อยแปดสิบเก้า บวก สองร้อยสี่สิบสาม ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ บรรทัดแรกเราจะตั้งอะไรก่อนคะ ตั้งที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บรรทัดต่อไปคือ สองร้อยแปดสิบเก้า บรรทัดต่อไปคือ สองร้อยสี่สิบสาม เราจะตั้งค่าเลขโดดให้ตรงกันถูกไหมคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เวลาบวกเราจะบวกที่หลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ อ่า เรามาดูค่ะ อ่า เรามาดูที่ตัวเลขง่ายๆก่อน เพื่อนบอกว่าเราจะข้ามขั้นตอนคือข้ามบรรทัดก็ได้ เพื่อนจะเอาเจ็ดหน่วยค่ะ บวกกับสามหน่วยค่ะ เจ็ดบวกสามก็เท่ากับสิบหน่วย บวกกับอีกเก้าหน่วยก็คือสิบเก้าหน่วยใช่ไหมคะ เราก็จะได้เก้าทดหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ หลักสิบค่ะ สองสิบบวกแปดสิบค่ะ ได้เท่ากับสิบบวกกับอีกสี่ค่ะ เป็นสิบสี่ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบห้า เราก็จะได้สิบห้าสิบค่ะ เราก็จะใส่ห้าทดหนึ่งค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ เราก็จะเอาสี่ร้อยบวกสองร้อยเท่ากับหกร้อย หกร้อยบวกสองร้อยเท่ากับแปดร้อย บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นเก้าร้อยค่ะ ต่อเอามาตอบก็คือ เก้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ตอบเป็นเลขไทย สำหรับนักเรียนคนไหนที่ตอบเป็นเลขอาราบิก เพนก็ท้วงติงไปแล้ว แล้วนักเรียนก็แก้ไขแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ สามร้อยหกสิบแปด บวกห้าร้อยเอ็ด บวกสี่สิบสอง ค่ะ อ่า ตั้งเลขเลยค่ะ สามร้อยหกสิบแปด หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย บรรทัดต่อมา ห้าร้อยเอ็ด ค่ะ บรรทัดต่อมา สี่สิบสอง สี่อยู่ในหลักสิบนะคะ นักเรียนอย่าตั้งผิดนะคะ สี่ต้องตั้งให้ตรงกับหลักสิบนะคะ ก็จะเป็น สี่สิบสอง บวกค่ะ บวกที่หลักหน่วยค่ะ แปดหน่วยบวกสองหน่วยเท่ากับสิบบวกกับอีกหนึ่งหน่วยก็เป็นสิบเอ็ดหน่วยใช่ไหมคะก็จะได้หนึ่งทดหนึ่งค่ะต่อไปหลักสิบค่ะหกสิบบวกกับสี่สิบ หกบวกสี่ก็ได้สิบใช่ไหมคะศูนย์เราก็ไม่ต้องดูก็ได้ใช่ไหมคะลูกก็จะเป็นหกบวกสี่เท่ากับสิบบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดเราก็จะได้สิบเอ็ด สิบก็คือใส่หนึ่งทดหนึ่ง ต่อไปหลักร้อยก็คือสามร้อยบวกห้าร้อยก็เท่ากับแปดร้อยบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นเก้าร้อยต่อคำตอบก็คือเก้าร้อยสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะสามร้อยบวกสี่ร้อยแปดสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยวิธีทำบรรทัดแรกก็ตั้งสามร้อยต่อไปคือสี่ร้อยแปดสิบเก้าต่อไปคือหนึ่งร้อยค่ะบวกเลยค่ะบวกที่หลักหน่วยเก้าบวกศูนย์บวกศูนย์เห็นไหมคะเก้าหน่วยเราก็จะได้เท่าไหร่คะได้เก้าต่อไปหลักสิบก็ศูนย์ สิบบวกแปดสิบบวกศูนย์ สิบก็ได้เท่ากับแปดสิบค่ะต่อไปหลักร้อยค่ะสามร้อยบวกสี่ร้อยก็เท่ากับเจ็ดร้อยบวกกับอีกหนึ่งร้อยก็เป็นแปดร้อยค่ะต่อคำตอบคือแปดร้อยแปดสิบเก้าค่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะห้าร้อยหกสิบเจ็ดบวกแปดสิบสามบวกสองร้อยเก้าสิบเจ็ดวิธีทำอ่าตั้งห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนถูกไหมคะคือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกแปดสิบสามอย่าลืมนะคะว่าแปดสิบต้องอยู่ที่หลักสิบนะคะก็คือแปดสิบสามเห็นไหมคะตั้งให้ตรงกันก็คือหลักสิบกับหลักหน่วย ต่อไปก็คือสองร้อยเก้าสิบเจ็ดค่ะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยค่ะ เจ็ดหน่วยบวกสามหน่วยเท่ากับสิบหน่วยบวกกับอีกเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ดหน่วยเราก็จะได้เจ็ดทดหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ หลักสิบค่ะเราก็จะได้หกสิบบวกเก้าสิบเท่ากับสิบห้าใช่ไหมคะสิบห้าบวกแปดค่ะเท่ากับยี่สิบสามบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นยี่สิบสี่ค่ะเราก็จะใส่สี่ทดสองค่ะต่อไปหลักร้อยค่ะห้าร้อยบวกสองร้อยค่ะห้าบวกสองก็เป็นเจ็ดบวกตัวทดอีกสองใช่ไหมคะเจ็ด แปด เก้าถูกไหมคะก็จะได้เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะต่อเอามาตอบก็คือเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ นักเรียนทำถูกหมดทุกข้อไหมคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากเลยสิ่งที่สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะการหาผลบวกของจำนวนสามจำนวนโดยการตั้งบวกทำได้โดยนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกันถ้าผลบวกในหลักใดเป็นจำนวนสองหลักให้ทดจำนวนในหลักสิบไปรวมกับจำนวนในหลักถัดไปทางซ้าย ทดไปทางซ้ายก็คือจากเราบวกหลักหน่วยแล้วก็ทดไปที่หลักสิบเราบวกหลักสิบแล้วก็ทดไปที่หลักร้อยนะคะก็คือทดไปทางซ้ายเรื่อยๆพอไม่มีตัวทดเราก็ชักมาเลยเหมือนที่คุณครูสอนนะคะ สำหรับการบ้านนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบสามถึงหน้าห้าสิบห้าค่ะ หวังว่านักเรียนจะสนุกกับงานที่คุณครูให้ทำนะคะและเข้าใจกับบทเรียนที่คุณครูสอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ